ขึ้นภัตตาคารร้านอาหารต่างๆ กินดี สนุกเฮฮา โต๊ะโต๊ะหนึ่ง แม้จะมีค่าเป็นหมื่นเหรียญ ก็ไม่รู้สึกเสียดาย แต่สวัสดิการของพนักงาน คนทำงานกลับยิวแสนยิว พวกพนักงานบ่นว่าผูกใจเจ็บอยู่เสมอ หากพวกสมาคม มูลนิธิการกุศลมาเรี่ยไร เพื่อสาธารณกุศล อย่างมากที่สุดก็จะบริจาคเพียง500เหรียญ ไม่มีน้ำใจในเรื่องบุญกุศลเลย หากพวกขอทาน หรือญาติมิตร ผู้ยากจนมาขอหยิบยืมเงินทอง ก็สั่งคนใช้ให้บอกว่าไม่ได้อยู่บ้าน ไม่เพียงแต่เท่านี้ ในบ้านมีอาหารการกินชนิดราคาแพงๆมากมายก่ายกอง ไม่เคยจับประหยัดเลย และนอกบ้านนั้น ยังเลี้ยงเมียเก็บอีกหลายคน สร้างหอรักให้ตัวน้อยๆ เก็บตัวอยู่อย่างสบาย แต่ละเดือนต้องสิ้นค่าใช้จ่ายหลายหมื่นให้พวกหญิงบำเรอเหล่านี้ เมื่อ2 ปีก่อน ตายลงด้วยโรคความดันโลหิตสูง จึงถูกตัดสินให้มายังนรกแดนหิวโหย แม้จะแต่งกายแบบสากล แต่ไม่มีอาหารชั้นสูงเลิศรสกิน ในสัปดาห์หนึ่ง ได้กินข้าวต้ม กับผัก เพียงมื้อเดียวประมาณ3 วัน ก็หิวจนสลบสลายวัวควายหน้าม้าก็ใช้น้ำคืนวิญญาณสาดให้ฟื้น เป็นที่ทรมานยิ่งนัก หิวโหยเสียจนแสนที่จะทนทานได้ ท่านมีของกินอะไรบ้างไหม ขอให้ทานผมด้วย เพื่อบรรเทาความหิวโหย พัสดีกล่าว ไอเวนเข้าไปเร็ว อย่าละเมิดนะ แกทำเอง สนองเอง เสพสุขมากไปแล้ว อย่ามาคร่ำครวญสะอื้นให้ สั่งให้วิญญาณโทษหญิงผู้นั้นออกมา แล้วรีบรายงานตัวต่อหยางเซิงผู้นี้เธออยู่แดนมนุษย์นั้นทำผิดประการใดบ้าง วิญญาณโทษหญิงกล่าว ดิฉันเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ เป็นเมียคนรวย เพราะว่าสามีทำกิจการงานก่อสร้าง รับก่อสร้างบ้านเรือนต่างๆ โดยเฉพาะ ร่ำรวยมหาศาล จากการอยู่บ้านเล็กๆ ไปอยู่ในอาคารใหญ่โตมโหฬาร เพราะเหตุว่ามีเงินมาก เลยติดนิสัยไม่ดี ฝึกการเล่นไพ่นกกระจอก ลุ่มหลงในการเล่นการพนันทั้งวันทั้งคืน ไม่ใส่ใจดูแลบ้านช่องการงาน และนัดเพื่อนฝูงไปที่ฟลอร์เต้นรำเป็นประจำ หรือกินอาหารโต้รุ่ง ใช้ชีวิตดื่มกินอย่างฟุ่มเฟือยทั้งสิ้น ไม่เคยประหยัดเงินทองเลย แต่กับการให้ทาน ผู้ยากจนหรือกิจกรรมการกุศล ก็เหนียวจนไม่ยอมบริจาคแม้สตางค์แดงเดียว เสพสุขตลอดชีพ เมื่อตายลง ท่านยมบาลไม่มีการปราณี ตัดสินให้ดิฉันมารับโทษที่คุกนี้ ขณะนี้หิวโหยเหลือที่จะทนได้ ยางเซิงกล่าว วิญญาณโทษหญิงผู้นี้ บนใบหน้าแสดงถึงความทุกข์ทรมาน เอามือยัดเข้าไปในปากขบกัด ราวกับว่าหิวจนไม่สามารถทนอยู่ต่อไป พัสดีกล่าว กลับเข้าคุกเร็ว หยางเซิงกล่าว ขอให้ท่านพัสดีอธิบาย บรรดาวิญญาณโทษที่ถูกขังไว้แต่ละห้อง ที่ข้าพเจ้าเห็น ไม่ว่าหญิงชาย แม้การแต่งกายจะไม่เลว แต่ไฉนจึงเหมือนพวกขอทานริมถนน นอนกลิ้งครวญครางอยู่บนพื้น ผมเผ้ายุ่งเหยิงรุงรัง แบมือขอกิน พัสดีกล่าว ชาวโลกที่ล้างผลาญข้าวของ ไม่ถนอมรักพืชพันธุ์ธัญญาหาร สุรุ่ยสุร่ายไม่ประหยัด มีเงินใช้ในทางเสพสุขเพื่อตนเอง ไม่ยอมบริจาคแก่คนยากจน หรือทางกิจการสาธารณการกุศล หรือผู้ชายที่มีเงินร่ำรวยแล้ว ก็ทิ้งเมียแล้วไปสร้างหอรักใหม่ หรือผู้หญิงที่มีชื่อเสียงขึ้นมาเช่น นักร้องในปัจจุบันเมื่อดังแล้ว ก็เกิดดูหมิ่นสามีตนเอง อยากจะหย่าจากไปรับความมีเกียรติ ทางลมๆแล้งๆต่างๆนานา บรรดาผู้ที่พอร่ำรวยมียศศักดิ์แล้วเกิดแปลเปลี่ยนความนึกคิดความตั้งใจนั้น จึงเป็นการประพฤติที่ต่ำช้าเลวทราม เมื่อตายลงแล้ว ล้วนต้องตกมาอยู่นรกนี้ รับความทรมาน ใครจะหวังว่าผู้ที่ร่ำรวยมีเกียรติสูงส่งในแดนมนุษย์ ควรบริจาคเงินทอง ส่วนหนึ่งช่วยเหลือผู้อื่น ตัวเองอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินควร มิเช่นนั้นแล้ว เพียงเอาแต่ดื่มกินเสพสุข โชคลาภจะหมด และเคราะห์กรรมจะถึงตัว ในชีวิตนี้ที่ได้มียศศักดิ์และร่ำรวยให้เสพใช้อยู่นั้น ก็เนื่องจากชาติก่อนได้สร้างบุญกุศลไว้ จึงได้รับตอบแทนด้วยบุญวาสนาในทางดี ถ้าสามารถไม่หลงระเริงกับบุญวาสนาแล้ว ยังสร้างบุญสร้างกุศลอีก ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก เหมือนส่งถ่านให้ในเวลาหิมะตก วงเล็บ หมายความว่าช่วยผู้อยู่ในความหนาวด้วยการให้ฟืนไฟ วงเล็บปิด หรือพิมพ์หนังสือธรรม เพื่อเตือนใจชาวโลก เมื่อสิ้นลมปราณแล้ว ไม่เพียงแต่มีชื่อเสียง ที่ดีงามติดบนฝีปากชาวโลก ยิ่งกว่านั้น วิญญาณยังได้ขึ้นสู่ที่สูงสุด วงเล็บ คือสวรรค์ วงเล็บปิด รับการเซ่นไหว้จากผู้คนทั่วไป พระจี้กงกล่าว เนื่องจากเวลาจำกัด เราเตรียมตัวกลับสำนักเถิดเจ้าหยางเซิง พัสดีกล่าว ก็ดีเหมือนกัน มีการขาดตกบกพร่องประการใดบ้าง ขอได้โปรดอภัยให้ด้วย หยางเซิงกล่าว ขอขอบคุณที่ท่านพัสดี ให้การชี้แจงแถลงไข เราจะกลับสำนักแล้วล่ะ พระจี้กงกล่าว ขึ้นบนดอกบัวเร็ว ถึงแล้วสำนักเซียเฮียงตึง หยางเซิง ลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม